สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นม้ากัน
เร็วๆ
โอ้เดี๋ยวครับ มันเป็นม้า ต่อไปเราจะมาตัวชุดกันนะคะ ตอนนี้เราสองคนได้เป็นม้านะครับ ผมกับพี่คนได้เป็นคนขี่นะครับ พี่คนคือตากล้องนะครับ
การต่อสู้ในครั้งนี้คือ การประชันกันระหว่าง ตากล้องกับโต้นั่นเอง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  ตอนนี้ตากล้องของโตรได้เตรียมพร้อมแล้ว ส่วนของเราก็ได้เตรียมพร้อมแล้วนั่นเอง ต่อสู้ได้ นี่คือโฉมหน้าของนักรบ นี่คือโฉมหน้าของม้าม้าม้า
อันนี้มันม้าหรือช้างกันแน่นี้ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ